ครับ ก็มาอยู่บ้านเพื่อนวันนี้ อยู่ในป่าในดงครับ เสียงเพลงมาแล้ว เขาว่าเป็นรถพุ่มพวงครับ เรามาแลที่ว่ารถพุ่มพวงที่เขาเรียกมีอะไรมากมายครับ เนี่ยครับ รถพุ่มพวง ครับ เนี่ยเข้ามาจอดแล้วครับ เข้ามาจอดมีอะไรมากมายครับ เพราะว่าเขามีบริการเรียบร้อยนะครับที่นี่ บริการถึงที่เลยครับ มีอะไรมากมายครับ มีหลายอย่างนะครับ บริการครบชุดเหมือนกันครับ มีส้มนาว มีมะเขือ มีหญ้านัด มีดีปลี มีเยอะแยะครับ โอ้ มีปลาด้วยกัน มีเครื่องแกงครับ เนี่ยครับ รถมีบริการถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวครับ นี่มีอะไรกี่อย่างนะครับ เรามาแล ข้างในก็มีปลา มีหมู บริการถึงที่เลยครับ ไม่ต้องออกไปไหน มีปลา มีหมู มีอะไรหลายอย่างครับ น้องเขามาบริการดีมาก มีทั้งสองข้าง ข้างนี้ก็มีพวกหนม มีหนม มีหนมจีน มีเยอะมากเลยครับ อีกินอะไรก็มีฟรี ใครชอบแบบไหนก็มาเลือกได้ครับ ของเล่น ของเด็กเล่นก็มี มีหนมน่ากินมากครับ เช้าๆ บรรยากาศดีครับ เนี่ยก็มีคนเข้ามาเลือกซื้อเยอะครับ พอจอดก็มีพนักงานเข้ามาซื้อ เนี่ยครับ มีคนเข้ามาเลือกซื้อเยอะนะครับ บริการดีมากๆ ราคาก็ไม่แพงครับ เห็นไหมครับ ใครซื้ออะไรได้ฟรีครับ ชอบดึงได้เลยครับ มีหลายอย่างครับ ตัวเช้าๆ ไม่เคยเห็นครับ บรรยากาศแบบนี้ครับ อำเภอพุนพินครับ สุราษฎร์ธานี ขายดีไหมน้อง ขายดีไหมช่วงนี้
จ้า
น้องพอได้ขายนะ
จ้า
ครับ ขอให้ขายดิบขายดีนะจ๊ะ ครับผม ครับผม